หวัดดี คือที่เห็นว่า ผมวันนี้แบบไม่สวยเลย คือเพราะว่า ไดร์พัง ไดร์กำลังเอาไปซ่อม นะ แล้วก็หวังว่าคงจะเสร็จวันนี้ อ่ะ เล่าเลยละกันเมื่อวานใช่ปะเมื่อวานก็ได้แบบลงคลิปแบบ ร้องเพลงมั่วๆไปอะไรเงี้ย คือปกติเป็นคนชอบร้องเพลงมาก แล้วก็ร้องมั่วด้วย เพราะเป็นคนที่แบบไม่เห็นจำเป็นจะต้องแบบร้องถูกเลย ถ้าเราไม่ได้ไปประกวดอะใช่ปะแล้วทีนี้แบบดูเองก็ขำเองเว้ย คือแบบว่าดูเองก็แบบก็ขำอะว่า คือขำเอางี้ดีกว่า ทีนี้ก็เลยแบบว่า ตัดใจลงดีกว่า ไร้สาระ ก็ได้บ้างปะวะ พื้นที่เราปะวะ คนจะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่ปะวะ 5 คนดูก็ยังดี ทีนี้แบบตอนลงอะตีสองใช่ปะ แล้วก็แบบว่า พอตีสองเสร็จปุ๊บเราก็ยังไม่นอนหรอก เพราะเดี๋ยวนี้นอนดึกไม่ได้ทำอะไร ก็มีเพื่อนคนหนึ่งโทรเข้ามา แบบ เพื่อนคนหนึ่งโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่า แฮมมี่ แกเมาปะวะอะไร คือใน Facebook มันบอกว่า แกเมาปะวะ มันเมนใต้ภาพ เราก็บอก เฮ้ย ไม่ได้เมาหรอกบ้าอะไรเงี้ย คือกูกำลังบ้าเรื่องเคที่เพอร์รี่อยู่ คือกูรักเคที่ คือนางร้องเพลงเพราะปะวะ แล้วทีนี้นางก็บอกว่า มันอ่ะเพิ่งตื่น อีเพื่อนคนเนี้ยมันเพิ่งตื่น แล้วมันก็บอกว่า เปิด Facebook มา เปิด Facebook มาแล้วก็เจอแบบเรื่องคิดเครียด แบบเจออีพวกคนนั้นก็มั่นหน้า คนนี้ก็มั่นหน้าแบบ take a selfie ตลอดเวลาอะไรเงี้ย บางทีมันก็เบื่อไง ทีนี้มันมาเปิดคลิปเราเงี้ย มันก็แบบหัวเราะอะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกว่าหัวเราะไม่หยุดเลย แล้วก็เหมือนแบบ คิดว่าเรายังไม่นอนแน่ๆ อะไรเงี้ย แล้วก็ชอบคลิปเรา แล้วก็เฮ้ย ตีสองปะวะโทรมาอะไรเงี้ย แต่ก็ยินดีนะ ชอบคุยกับเพื่อน โทรมาได้นะคะเพื่อนๆ แต่ผู้ชายอย่าโทรนะ ขี้เกียจแอบเสียง แล้วทีนี้ก็คุยกันอะไรเงี้ย นางก็เล่าให้ฟังว่า เรื่องผู้ชายอะไรอย่างงี้ นางก็เล่าให้ฟังว่า นางไป Bar host ล่ะ รู้จัก Bar host ไหม บาร์ที่แบบมีผู้ชายที่แบบว่าเรียง รอกันมาแบบให้คุณเลือกสรรอะไรเงี้ย นางบอกเพิ่งไปครั้งแรก อันนี้ก็ไม่ได้ถามมันเอาไปครั้งแรก ไปครั้งแรก นางบอกเพิ่งไปครั้งแรก แล้วก็ ได้แบบ ให้ผู้ชายเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วก็จ่ายตังค์แบบกินข้าวอะไรอย่างงี้ แล้วก็เรื่องอย่างก็เรื่องมันเนาะแต่อยากจะบอกไว้ตรงนี้บอกทุกคนเลยว่าบาร์เนี่ยมันเป็นบาร์ที่แบบว่า ผู้หญิงก็เข้าไปใช้บริการ ผู้ชายเกย์ก็เข้าไปใช้ตุ๊ดก็เข้าไปใช้ใช่ปะแต่เขาไม่ให้ผู้ชายจริงๆเข้าไปใช้นะ บอกไว้ก่อน แต่ไม่รู้บาร์นี้อยู่ไหนนะ คือบอกว่าตรงนี้ว่าแบบเนี้ยมันไม่ยั่งยืนหรอก คือ จะพูดยังไงดีล่ะ ถ้าเราลองเพื่อรู้เนาะก็ได้แต่ว่า อันตรายไหมล่ะ คือถ้าสมมติไปเจอแบบ คนไม่ดีทำไง แล้วก็เสียตังค์เปล่าประโยชน์หรือเปล่าอะไรเงี้ย นะ มันไม่ยั่งยืนอะอยากบอกทุกคนนะมันไม่ยั่งยืน ฉะนั้นเนี่ย รักแท้ก็อาจจะแบบมาช้าหรือไม่มีเลยก็ได้ แต่ว่าคุณมีครอบครัวนะคุณอยู่กับครอบครัวไหมเนาะ แต่ไม่ได้ว่าเพื่อนนะ ว่าแบบ รวมๆว่า เขาเรียกว่าอะไร ลองเพื่อรู้ได้แต่ว่า อย่าทำบ่อยเนาะเดี๋ยวหมดตัว <laughs> โอเค ไม่ซองนะเพื่อนเพื่อนไม่อย่าซองผู้ชายนะคะ ก็200-300ก็ไปได้บ้าง